สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade นะครับ ช่องวิเคราะห์ราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ Bitcoin Signal เป็นกลุ่มใน Telegram ที่จะแจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์ บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไร ทั้ง spot และ future รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ใครสนใจเนี่ยผมเน้นย้ำให้รีบเข้านะเพราะว่าตอนนี้กลุ่มยังฟรีอยู่ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปนะครับ
วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin ใน Daily Time Frame 4 hour แล้วก็ Bitcoin ใน 1 hour ครับ แล้วก็พูดถึงเรื่อง Wyckoff นิดนึงครับ แล้วก็พูดถึง Crypto Market Cap กับเหรียญ XLM ไทยบาทนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจาก Bitcoin ในกราฟ Daily บ้างครับเช่นนะครับได้ว่า Bitcoin ในกราฟ Daily นะครับ ฟอร์มเป็นคล้ายๆกับว่าเป็น descending channel ตรงนี้นะครับ ซึ่งราคาไหลลงไปใน channel เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าจาก descending channel นี้ครับ ที่ราคานะครับเมื่อวานเนี่ยเราชนเส้นบนของ descending channel มีความเป็นไปได้สูงครับว่าราคานะครับจะตกไปที่เส้นล่างของ descending channel หรือจะอยู่ที่ราวๆ30,000เหรียญนะครับ อันนี้คือจากแค่ descending channel อันนี้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันก็มี pattern อื่นนะครับ ที่อยู่ในกราฟ Bitcoin ใน time frame อื่นๆแต่ใน time frame daily เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ทีนี้ลองมาดูที่ Bitcoin ใน 4 hour บ้างครับ คือถ้าดูจากเส้นนี้นะครับผมเปลี่ยนสีคุณเห็นนะว่านะครับ มันฟอร์มเป็น descending channel descending triangle ใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อวานครับเรามี fake out อ่ะเราก็ตกมาอีกทีนึงครับ ซึ่งผมมองว่านะครับ เนื่องจาก fake out จากด้านบนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bearish นะครับ มีความได้สูงว่าราคาตกมาที่เส้นข้างล่างนี้ถ้าว่าเราไม่สามารถถูกแนวถ้าแนวรับประมาณแถวนี้นะครับ ไม่สามารถรับราคาได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือ คุณเห็นการ fake out 2จุดตรงนี้ไหมครับ การ fake out ตรงนี้ครับ คุณจะเห็นนะว่าราคาครับพุ่งขึ้นไปปิดแท่ง 4 hourly ข้างบนแล้วครับ แล้วปิดอีกเป็นเกือบ10แท่งเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ก็ถูกราคากดลงมานะครับนั้นมันบ่งบอกให้อย่างหนึ่งครับว่า เรามี break out ทั้งสองรอบนะครับ ปิดแท่ง 4 hourly ข้างนอกทุกรอบ แต่ว่าเราก็ยังเป็น fake out ทุกรอบบ่งบอกว่าแรงขายนะครับ แข็งแรงมากครับ เราทำให้กดราคาลงมานะครับนั้นตอนนี้ครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่าแรงขายก็ยังควบคุมตลาดอยู่นะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยที่เราฟอร์มเป็น double bottom ตรงนี้นะครับ เราเบรกขึ้นไปเราก็ fake out จาก double bottom ตรงนี้เหมือนกันครับ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าราคาจะตกมา test เส้นนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถรับเส้นแนวรับเล็กๆตรงนี้นะครับ ไม่สามารถรับราคาได้ ทีนี้นะครับ ผมก็เลยอยากให้เรามามองภาพใหญ่อีกทีนึงครับ ในกราฟ 4 hour นะครับ ก็มองว่า Bitcoin ครับยังอยู่ใน channel ตรงนี้นะครับ เนื่องจากมันมี fake out เยอะมากครับ fake out นะจุดแถวๆนี้ครับ ไม่ว่าจะด้านล่างหรือด้านบน นั้นผมอยากให้มองภาพรวมเป็น channel ดีกว่านะครับ ตอนนี้ ที่จะเห็นได้ว่าครับราคาฟอร์มใน channel ตรงนี้ เป็น range market ซึ่ง สำหรับผมนะครับ โอกาสในการเทรดต่อไปของผมก็คือเมื่อ Bitcoin แตะเส้นล่างนะครับแล้วฟอร์มเป็น rejection candle อย่างพวก hammer หรือว่า bullish engulfing นะครับ ผมจะเปิดรูปให้ดู นี่คือหน้าตาของ bullish engulfing นะครับ ก็คือแท่งเขียวเนี่ยมันจะมีแท่งแดงตกมาใช่ไหมครับ ทีเนี้ยแท่งเขียวนะครับ ก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วกลืนกินแท่งแดงนะครับ หมายความว่าแท่งเขียวเนี่ยจะเปิดข้างล่างนี้แล้วปิดข้างบน ครอบคลุมไอเนื้อเทียนของแท่งแดงด้านซ้ายของมัน แต่ประเด็นสำคัญครับคือ bullish engulfing อย่างที่ผมบอกว่าขนาดของ pattern ทุกทุก pattern นะครับ มันมีผลต่อความสำคัญของมัน ดังนั้นเนี่ย bullish engulfing ที่ดีนะครับ ควรจะ ผมว่าถ้าสมมุติเรามี ตัวอย่างในกราฟดีกว่าครับ นี่ครับคือหน้าตาของ bullish engulfing ที่ดีนะครับ คุณจะเห็นว่าแท่งแรงแดงนะครับ เล็กนิดเดียวแต่ว่าอยู่ครับก็มีแท่งเขียวปั๊มขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากเห็นแท่งแดงแท่งเล็กๆนะครับ แล้วก็มีแท่งเขียวพุ่งขึ้นมาแบบแซงหน้าแท่งแดงไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแท่งเนี่ยมันต่อให้เป็น engulfing แต่ว่ามีขนาด แทบจะเท่ากันนะครับ ไม่ได้มีความนัยสำคัญนะครับ มันก็มีความได้สูงครับว่าราคาก็จะอาจจะดิ่งลงต่อนะครับ เพราะอาจจะเป็นแค่การ pull back นะครับในเทรนของมัน ที่พูดถึงเรื่องเทรนนะครับ ภาพรวมของตลาดตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใน downtrend นะครับ ชัดเจน เมื่อวานเนี่ยเราขึ้นมาแตะแนวต้านนี้พร้อมกับ เส้น EMA 200 นะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่วัดเทรนในระยะยาวนะครับ นั้นตอนนี้ในกราฟ 4 hour นะครับ ซึ่งจริงๆมันทุกกราฟเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน downtrend ในระยะยาวนะครับ แต่ถ้าดูในกราฟ daily daily ก็อยู่ใน downtrend ครับ ทีนี้ครับมันก็มีแท่งมีแนวรับที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะตอนนี้ครับ คือ แนวรับข้างบนนี้ครับ ที่ต้านราคาเราเมื่อวานเราตกมาตรงนี้นะครับ กับอีกแนวรับหนึ่งครับ คือแนวรับที่ เรา35,000เหรียญตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับมันราคาอยู่ข้างใต้ทั้งแนวรับสองแนวนะครับ นั้นแนวรับตรงนี้ครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นแนวต้านนะครับ อีกแนวรับหนึ่งครับ ก็อยู่ราวๆแถวๆนี้ครับ เป็นโซนแถวๆนี้ ถ้าผมลากเป็นสีจะเห็นชัดกว่าครับ แนวรับในโซนนี้นะครับ ก็พยายามทำที่รับราคาอยู่ครับ ในช่วงสั้นๆตรงนี้ ทีนี้ครับลองมาดูที่ กราฟ one hour บ้างครับ คุณจะเห็นว่า Bitcoin ครับหลุดจากเส้นแนวรับสีขาวตรงนี้ลงมาใช่ครับ นั้นก็มีความเป็นไปได้สูงว่าราคาตกที่แนวรับเส้นต่อไปครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดว่า อย่าลืมว่าเรามีแนวรับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแถวๆนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เป็นโซนนะครับ ซึ่งถ้าราคาเด้งขึ้นจากโซนนี้ครับ อีก pattern หนึ่งครับที่อาจจะฟอร์มได้ก็คือ pattern อย่าง rising wedge นะครับ อันนี้คือ rising wedge นะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะกลับตัวตรงนี้หรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเราตกดิ่งตกไปตรงนี้ครับ rising wedge ตรงนี้มันก็จะไม่ valid นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะมีการกลับตัวขึ้นมาหรือเปล่า ซึ่งส่วนมาก rising wedge นะมันมักจะเป็น bearish pattern นะครับ คือมันมักจะ break down เพราะว่าเวลาเรา form rising wedge เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะฟอร์มเป็นพวก bearish divergence ข้างบนนี้ครับ แต่ว่าณตรงนี้ไม่มีนะครับ แต่มันมักจะฟอร์มเป็น bearish divergence ใน rising wedge ครับนั้นส่วนใหญ่มันก็เลยมักจะ break down แต่มันก็มีหลายกรณีครับที่มัน break ขึ้นอย่างในกราฟ Ethereum นะครับ แต่ผมได้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นั้นมันขึ้นอยู่ว่ามันจะ break ขึ้นหรือ break ลงนะครับ ก็ที่ต่อมาครับ ผมจะพูดถึงเรื่อง Wyckoff นิดนึงครับ ซึ่งเพราะว่ามีคนหลายคนนะครับ พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็เห็นได้ว่า ถ้าเราดู อันนี้คือภาพของ โทษทีครับภาพไม่ค่อยชัด เป็นภาพ นี่คือ Wyckoff Accumulation Symmetric 1 นะครับ หรือเป็น Symmetric ที่มีสปริงตรงนี้ หรือว่าการ shake out ซึ่งตอนนี้ครับเหมือนกับว่า Bitcoin จะฟอร์มเป็น Symmetric นี้อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าใครติดตามช่องผมมานานครับ คงจะรู้ว่ามันฟอร์มเป็น Symmetric เนี่ยบ่อยมากใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ฟอร์ม ตอนนั้นที่ผมบอกว่าตรงนี้อยู่ใน phase B สุดท้ายเราก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็ fake ลงมาครับ ดังนั้นเนี่ยอีกหนึ่งบทเรียนนะครับ แล้วก็อีกสิ่งที่ผมอยากพูดถึงด้วยในวันนี้ก็คือ pattern ที่เป็นพวก pattern ที่เป็นเส้นทางเดินให้ราคาครับ follow แบบ pattern พวก Wyckoff พวกนี้ครับ ที่เป็น symmetric นะครับ ผมไม่ได้พูดถึง Wyckoff Logic นะครับ ผมพูดถึง Wyckoff Symmetric นะครับ pattern ที่เป็นเส้นทางเดินให้ราคา follow พวกนี้ครับ มันมักจะ fail นะครับ เพราะว่า ใครๆก็พูดถึง Wyckoff ใช่ไหมครับ ทุกนักเทรดบิตคอยหลายๆคนนะครับ เขาก็เทรดตาม Wyckoff กัน นักเทรดบิตคอยหลายๆคนเป็นแสนคนเขารู้จัก Wyckoff นะครับ เขาก็รู้ว่าตรงนี้ครับมันดิ่งลงมานะครับ ตรงนั้นมันต้องหาแนวรับที่ตรงนี้แล้วเด้งขึ้นแน่เลยใช่ไหมครับ นั้นคนก็จะซื้อกันนะจุดแถวๆนี้ครับทำให้ราคาอาจจะเด้งขึ้น แต่ประเด็นครับก็คือว่า มันไม่ได้เพียงแต่รายย่อยนะครับ ที่รู้ครับ รายใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นเขาเป็นเจ้ามือที่เขาเป็น whale นะครับเขาก็รู้ครับว่า คนเนี่ยมันชอบ Wyckoff กันแล้วคนเนี่ยจะมาซื้อนะจุดนี้เพราะตาม Wyckoff pattern ที่บอกว่าจุดนี้ครับจะมีการเด้งขึ้นของราคา ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าราคามันจะเด้งขึ้นตรงนี้หรือเปล่าครับ แต่ว่านะครับ คือคนพวกนี้ครับเขารู้ว่า คนส่วนใหญ่จะซื้อกันตรงไหน แล้วสมมติราคาตกมาที่เส้นนี้ครับแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อกันที่เส้นแนวรับตรงนี้ใช่ไหมครับเนื่องจากตาม Wyckoff pattern ตรงนี้ whale เขาก็รู้ครับว่าคุณจะซื้อกันตรงไหน แล้วเขาก็รู้ครับว่าเวลาคุณ buy ตรงนี้ คุณจะตั้ง stop loss ไว้ตรงไหน นักเทรดส่วนใหญ่นะครับ ที่ไม่ได้มีประสบการณ์มากมายอะไรเขาก็อาจจะตั้ง stop loss ไว้แค่ข้างใต้เส้นนี้นะครับ หรือว่าข้างใต้ตรงนี้นิดนึง ซึ่งปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ คุณนะครับเล่นคุณเล่นอ่ะให้เดาง่ายเกินไปครับ งั้นการเดาง่ายเนี่ยมันทำให้ whale พวกนี้ครับเขาพยายามจะ raid เขาพยายามจะโจมตี แนวของ stop loss ที่อยู่ข้างใต้เส้นตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติราคาตกมาครับ whale เขารู้ครับว่าทุกคนเนี่ยซื้อกันตรงนี้แล้ว stop loss นี่อยู่ข้างใต้ตรงนี้ครับ กองของ stop loss ของพวกนักเทรดรายย่อยหลายคนนะครับรวมกันอยู่ตรงนี้ นั้น whale เขาพยายามจะจู่โจมแนว stop loss ตรงนี้ครับ เพื่อที่เขาจะได้ สมมติราคาตกลงมาใช่ไหมครับ อาจจะมีการเด้งนิดนึงครับ แต่สุดท้ายนะครับ whale นะครับ ก็ทำการ dump ตลาดให้ตลาดตกไปโดน stop loss ของคนพวกนี้ครับ แล้ว stop loss มันคือ buy position ไงครับ สมมติคุณโทษทีครับ stop loss ของการ long นะครับ มันคือ short ใช่ไหมครับ นั่นอะพอราคานะมัน trigger โดนพวก stop loss ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาจะตกต่อครับ เพราะว่า พวก cluster ของ stop loss ตรงนี้มันเป็น short position นะครับ นั้นจะดันให้ราคาตกต่อครับ แล้ว whale เขาก็ขาย เพื่อ take profit ประมาณนี้ครับ นั้นสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากพูดก็คือพวก pattern พวกนี้ครับ เล่นครับต้องใช้ความระมัดระวังสูง อย่าตั้ง stop loss ณจุดที่คนส่วนใหญ่ตั้งกันนะครับ งั้นสำหรับผมแนะนำครับก็คือ คุณ ใช้ ATR indicator นะครับ ในการตั้ง stop loss ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงครับ เรื่อง ATR indicator ซึ่งสมมติ level ตรงนี้ครับ ราคาเด้งขึ้นมา ถ้าเกิดผมจะซื้อนะครับ ผมก็อาจจะตั้ง stop loss ไว้สักตรงนี้นะครับ ตาม ATR ประมาณนี้ หรือบางทีอาจจะตั้งต่ำกว่าแนวรับตรงนี้ไปเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความเสี่ยง ต่อผลตอบแทนนะครับ หรือว่า risk ต่อ reward ณจุดตรงนั้นครับ ซึ่งเห็นว่า stop loss ผมนะครับค่อนข้างกว้างครับ นั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมต้องทำนะครับ ก็คือการคูณน้อยๆนะครับ นี่คือเหตุผลที่ทุกครั้งที่ผมคูณนะครับ ผม ไม่คูณเกิน10นะครับ หรือว่าบางครั้งอาจจะไม่เกิน5ด้วยซ้ำนะครับ เพราะส่วนตัวเนี่ยผมเล่นเทรนในระยะยาวนะครับ ผมอาจจะซื้อตรงนี้ครับ แล้วผมก็ expect ว่าผมจะ take profit ที่อาจจะตรงนี้ครับ หรือว่าตรงนี้แล้วก็ take profit อีกทีหนึ่งตรงนี้ครับ ได้ประมาณนี้ ฉะนั้นผมเล่นเทรนระยะยาวนะครับ ดังนั้นผมไม่ใช่ swing trade นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยคูณเยอะเท่าไหร่ อีกเหตุผลหนึ่งก็เรื่องของ stop loss ตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้า stop loss ผมกว้างไปเนี่ยแล้วคูณเยอะเนี่ย ก็มันมีความได้ว่า stop loss ผมเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้นิดเดียวกับจุดล้างพอร์ตนะครับ ซึ่ง risk ต่อ reward เนี่ยมันก็ไม่สมควรกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เงินต้นสำคัญที่สุดนะครับ ในการเทรด ก็ถ้าตาม Wyckoff นะครับ จากตาม Wyckoff นะครับ ราคานะครับ ถ้าตามกราฟนี้นะครับ ราคาเนี่ยก็น่าจะเด้งกลับที่แนว SC ตรงนี้ครับ ซึ่ง มันก็อยู่แถวๆตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่อาจจะเป็นกราฟ1ชั่วโมง ราคาจะเด้งกลับในโซนตรงนี้นะครับ SC ตรงนี้ หรือถ้าคุณดู Wyckoff ในกราฟ2ชั่วโมงนะครับ SC ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แถวๆนี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณดูในกราฟชั่วโมงไหนนะครับ ดังนั้นผมถึงบอกว่าพวก voodoo pattern เนี่ยมันเทรดค่อนข้างยากนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะพูดถึงกราฟของ total crypto market cap นิดนึงครับ คือจะเห็นว่าใน total crypto market cap นะครับเราอยู่ใน down trend นะครับ เรามีการ blow off top ใช่ไหมครับ แล้วก็ดิ่งลงมาครับ ที่เราก็มี dead cat bounce ตรงนี้ครับ แล้วก็ดิ่งตกลงมาต่อนะครับ ซึ่งจากเมื่อวานนี้ครับเห็นได้ว่า กราฟของ total crypto market cap เนี่ยฟอร์มใน range ตรงนี้ ซึ่งเส้นบนของ range ทำหน้าที่เป็นแนวต้าน เส้นล่างทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคานะครับจะหลุดจากไอ้เส้นแนวรับตรงนี้ครับ ก็ผมมองว่า เราอาจจะเห็น bear market ในทาง Bitcoin ในทาง พวกเหรียญ altcoin หลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็เป็นเส้นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญครับ เห็นว่ามันทำหน้าที่ต้านราคามาก่อนครับ แล้วเมื่อราคาเบรกไปก็ทำที่เป็น support ครับ พยายามจะ support ราคาตรงนี้ครับ แต่ว่าณตอนนี้ครับ มันทำหน้าที่เป็นแนวต้านอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในกราฟของ total crypto market cap นะครับ ที่ผมจะพูดถึงเรื่องเหรียญ XLM แล้วก็เหรียญ XLM เทียบกับไทยบาทนะครับ ผมจะพูดถึงในกราฟ daily ก่อนนะครับ คือในกราฟ daily เนี่ย คุณจะเห็นว่า มันฟอร์มเป็น อันนี้คือกราฟ logarithmic นะครับ มันฟอร์มเป็น ascending channel ตรงนี้ครับ ascending broadening wedge ซึ่งจาก ascending broadening wedge นะครับ ถ้าราคาครับยังตกมาใน downtrend นี้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนของเทรนเนี่ย ผมมองว่า ราคานะครับก็อาจจะตกไปที่เส้นล่างของ ascending broadening wedge ตรงนี้ครับ หรือ จะอยู่ที่ราวๆแบบ 6.2 ครับ ไปถึง 6.68 นะครับ บาทตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดราคานะครับ สามารถโฮแนวรับที่เส้นสีขาวนะครับ ก็อาจจะมีการออกข้างนะครับ เพื่อไปแตะเส้นแนวรับตรงนี้ได้นะครับ ที่ถ้าลองดูในกราฟ 4 hour นะครับ เห็นว่าตอนนี้นะครับ เรากำลังถูกเส้นแนวต้านที่ EMA 50 นะครับ ต้านราคาอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าราคานะครับจะปิดข้างใต้เส้น EMA 50 นะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าราคานะครับอาจถูกเส้น EMA ครับกดราคาลงมาที่เส้นแนวรับตรงนี้นะครับ แต่ณจุดตรงนี้ครับเรามี pattern หนึ่งครับ ที่ผมพอจะมองเห็นก็คือ pattern อย่าง rising wedge นะครับณตรงนี้ ซึ่ง rising wedge ใน downtrend นะครับ ก็มีความได้สูงอยู่แล้วครับว่าราคาครับจะเบรกลงนะครับ งั้นก็ อีก pattern หนึ่งครับ คือถ้าราคาจะเบรกขึ้นจาก rising wedge ครับ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ใน short term นะครับ เพราะก็มีความได้ว่าราคานะครับจะฟอร์มเป็น triple bottom แบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราเบรกขึ้นจาก rising wedge นะครับ ที่ถ้าดูในกราฟ daily อีกรอบหนึ่งครับแล้วลองดูที่เส้น EMA 20 นะครับ คุณเห็นว่าในกราฟ daily นะครับ เราอยู่ใน strong downtrend ครับ EMA 20 นะครับ ไว้วัดเทรนระยะสั้นๆนะครับ หรือว่าถ้าเทรนระยะยาวแล้วราคาครับถูก support หรือว่าถูกต้านด้วย EMA 20 บอกว่าเทรนนั้นเป็นเทรนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ นั่นณจุดตรงนี้ครับ เราใน strong downtrend นะครับ หรือว่าเป็น downtrend ที่แข็งแรงนะครับ เห็นว่าราคาครับถูก EMA 20 ต้านแล้วก็ตกมานะครับ นั่นเองก็คือเส้นแนวต้านแนวรับหลายๆแนวในกราฟ XLM เทียบไทยบาทที่ผมเห็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ